Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านสวนสวยๆค่ะ วันนี้เป็นบ้านสวนกลางอำเภอหนองไผ่ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ถือว่าเป็นบ้านสวนกลางชุมชน แล้วก็ใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเลยค่ะ ใกล้ตลาด ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียน มีโ o ตัสเอ็กซ์เพรสนะคะ อยู่ใกล้ๆเลยประมาณ 1 กิโลเมตร หรือ 1.5 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ 52 ค่ะ หมู่ 1 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบ้านเดี่ยว เนื้อที่ใช้สอยของบ้านอยู่ที่ 100 ตารางเมตรนะคะ แค่บ้านหลังเดียวนะคะ ไม่ได้รวมโรงจอดรถ และก็สิ่งปลูกสร้างอื่นๆค่ะ ภายในบริเวณบ้านเป็นสนามหญ้ากว้างๆ ล้อมรั้วลวดหนาม ด้านหน้าเป็นล้อมรั้วปูนอย่างดีนะคะ สวยงามเลย มีกระท่อมเล็กๆ เป็นศาลาเล็กๆนะคะ ให้นั่งเล่นอยู่2ศาลาด้านหน้าบ้าน มีต้นไม้ มีผลไม้อยู่ประมาณสัก10ต้นได้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นมะม่วงนะคะ แล้วก็ด้านหลังบ้านจะมีบ่อน้ำ ซึ่งเป็นบ่อตาน้ำค่ะ น้ำไม่เคยแห้งนะคะในบ่อนี้ มีต้นสักที่ต้นอายุสักประมาณ 10 ปีนะคะ อยู่ประมาณ 7 ต้นค่ะ ด้านหลังบ้านยังมีบ่อเลี้ยงกุ้ง ซึ่งเป็นบ่อที่ทำไว้อย่างดีแล้วนะคะ มีคลุมกันยุง มีระบบไฟฟ้าและระบบน้ำเดินไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปก็สามารถไปเพิ่มเติมต่อยอดไอเดียนะคะสำหรับการเลี้ยงสัตว์ในบ่อนี้ เพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ให้อีกค่ะ ส่วนของด้านหลังบ้านวิวเขาสวยงามชัดเจนค่ะ มีพื้นที่กว้างๆให้เราได้จัดสรรปลูกผลไม้เพิ่มเติม ปลูกผักสวนครัว ด้านนี้เป็นด้านส่วนของหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็จะมีระเบียงเล็กๆอีกหนึ่งระเบียงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันบ้างนะคะ บ้านหลังนี้อายุประมาณ 7 ปีค่ะ แล้วก็ด้านหน้าบ้านตกแต่งไปด้วยไม้ฉลุเป็นไม้สักฉลุนะคะ ปูกระเบื้องทุกอย่างเรียบร้อย มีน้ำประปาแล้วก็มีไฟฟ้าของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านหันหน้าออกไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าบ้านถ้าเรายืนจากระเบียงนะคะ ก็จะเห็นว่าสวยงามแล้วก็หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 50 เมตร ภายในบ้านมี 2 ห้องนอน มีแอร์ให้เรียบร้อย 2 ตัว แล้วก็มี 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ มี 2 ระเบียงหน้าบ้านและหลังบ้านค่ะ ห้องนอนห้องที่ 1 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 4 คูณ 5 เมตรโดยประมาณนะคะ จัดทำฝ้าเป็นฝ้าหลุมไว้เรียบร้อย มีหน้าต่างโดยรอบเลยนะคะ ที่นี่นะคะ อากาศค่อนข้างจะโฟลว์แล้วก็คือปลอดโปร่งค่ะ เราสามารถเปิดหน้าต่างตอนกลางวันเนี่ยก็ได้รับลมเช่นกันเลยค่ะ ห้องนอนห้องที่ 2 ขนาดก็เท่ากับห้องนอนห้องแรกนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องครัวสีสันน่ารักเลย มีตู้เคาน์เตอร์ด้านล่างเรียบร้อย แล้วก็ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัวขนาดใหญ่พอสมควรเลย ถัดมาจากห้องครัวก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมี เครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อย 1 เครื่องค่ะ เปิดประตูจากห้องครัวไปก็จะเป็นระเบียงนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นระเบียงสำหรับการซักล้าง หรือว่าเป็นระเบียงปิ้งย่างบาร์บีคิวสำหรับครอบครัว เพราะว่าตรงนี้จะเป็นวิวเขานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจบ้านที่อยู่ใกล้ตลาดใกล้ชุมชน อยู่ในตัวอำเภอนะคะ เป็นบ้านสวนที่เราสามารถมาปลูกผลไม้ปลูกผักเพิ่มได้ แล้วก็สวยงามพร้อมเข้าอยู่ค่ะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ